การนำเสนอผลงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประเภทการบริหารจัดการศึกษาระดับประถมวัยสำหรับผู้บริหาร ผ่านผลงานการพัฒนาการบริหารจัดการศึกษารูปแบบ WISE สู่คุณภาพเด็กประถมวัย โรงเรียนณัชวิทย์ จังหวัดเชียงใหม่ มนุษย์ทุกคนเกิดมามีเซลล์สมองมากกว่าหมื่นแสนล้านเซลล์ที่พร้อมสำหรับการเรียนรู้ โดยเฉพาะช่วงประถมวัยที่สมองมีการเจริญเติบโตมากที่สุด และเป็นช่วงวัยสำคัญของการพัฒนาเด็กประถมวัยอย่างรอบด้าน โรงเรียนณัชวิทย์ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ ด้วยบริบทพื้นที่ให้บริการของโรงเรียน แวดล้อมไปด้วยสถานศึกษา ทั้งสังกัดคณะกรรมการการศึกษาเอกชน คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และกรมการปกครองส่วนท้องถิ่น และด้วยจำนวนประชากรเด็กปฐมวัยลดลง ภาวะเศรษฐกิจถดถอย ดร.กัญ ชัยจีนะ ในฐานะผู้อำนวยการโรงเรียนณัชวิทย์ จึงได้สนใจและพัฒนานวัตกรรม การพัฒนาการบริหารจัดการศึกษา รูปแบบ WISE สู่คุณภาพเด็กประถมวัย โรงเรียนณัชวิทย์ จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อแก้ปัญหาการจัดการศึกษา โดยใช้โรงเรียนเป็นฐานในการพัฒนา ยึดหลักการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย มีการวิเคราะห์ จุดแข็ง จุดอ่อนของโรงเรียน และมุ่งเน้นการพัฒนาการศึกษา ด้านประถมวัย ให้มีความเข้มแข็งทางวิชาการ การบริหารจัดการหลักสูตร ระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา เด็กได้รับการดูแล และส่งเสริมพัฒนาการอย่างเต็มศักยภาพรอบด้าน ด้วยคุณภาพที่ยั่งยืน จุดประสงค์ เพื่อพัฒนาการบริหารจัดการศึกษารูปแบบ WISE สู่คุณภาพเด็กประถมวัยโรงเรียนณัชวิทย์จังหวัดเชียงใหม่ และเพื่อศึกษาผลการดำเนินงานตามการพัฒนาการบริหารจัดการศึกษารูปแบบ WISE สู่คุณภาพเด็กประถมวัย โรงเรียนณัชวิทย์จังหวัดเชียงใหม่ เป้าหมาย ได้แก่ เป้าหมายเชิงปริมาณ โรงเรียนนำนวัตกรรมการบริหารจัดการศึกษาประถมวัย และนวัตกรรมการจัดการศึกษาประถมวัย โดยมีเด็กเข้าร่วมกิจกรรมการเรียนรู้80%และเป้าหมายเชิงคุณภาพ โรงเรียนเกิดประสิทธิภาพตามมาตรฐานการประกันคุณภาพภายใน ระดับการศึกษาประถมวัยทั้ง 3 ด้าน ได้แก่ 1. ด้านคุณภาพเด็ก 2. ด้านการบริหารและการจัดการ 3. ด้านการจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ กระบวนการหรือขั้นตอนการดำเนินงาน โดยมีการนำชื่อภาษาอังกฤษของโรงเรียนณัทชวิทย์ที่ปรากฏในตราศาสตร์โรงเรียน คือคำว่า WISE เป็นองค์ประกอบหลักในนวัตกรรม ประกอบไปด้วย W คือ Well-being การมีสุขภาวะที่ดี I Intelligent to Management ความฉลาดทางปัญญา 4S ได้แก่ 1. Self Care การดูแลตัวเอง 2. Self Awareness การตระหนักรู้ 3. Self Regulation การควบคุมตัวเอง และ 4. Self Esteem การเห็นคุณค่าในตัวเอง เคารพตนเอง E Efficiency ประสิทธิภาพและประสิทธิผลของการบริหารจัดการ และได้นำแนวคิดทฤษฎีระบบของฮอยและมิสเกล มาเป็นกรอบแนวคิดการพัฒนาการบริหารจัดการโรงเรียน ประกอบด้วย 3 ส่วน 1. การนำเข้า อาศัยกรอบคิดจากหลักการบริหารงาน 4M ได้แก่ Material Man Machine และ Method ร่วมกับองค์ประกอบของ WISE ใช้เป็นกรอบสำคัญพิจารณาการจัดทำนวัตกรรม 2. ด้านกระบวนการ ได้ออกแบบนวัตกรรม 7 ขั้นตอน ได้แก่ 1. การวิเคราะห์สภาพ 2. ร่วมกันพัฒนา 3. เสริมพลังคุณค่า 4. แสวงหาความรู้ 5. ฝึกฝนประสบการณ์ 6. สะท้อนคิด และ 7. เผยแพร่นวัตกรรม และ 3 ด้านผลผลิต เป็นการตรวจสอบผลการพัฒนาคุณภาพ โดยยึดตามมาตรฐานการประกันคุณภาพภายใน ระดับการศึกษาประถมวัย ในด้านคุณภาพเด็ก ด้านการบริหารจัดการของผู้บริหาร และด้านการจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ รวมถึงข้อมูลป้อนกลับ ที่ชี้ให้เห็นถึงความมีประสิทธิภาพ และประสิทธิผลของการดำเนินงานของโรงเรียน ควบคุมคุณภาพด้วยวงจรเดมมิง Plan Do Check Act และผลจากนวัตกรรมครั้งนี้ ได้นำสู่นวัตกรรมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ 3 นวัตกรรมหลัก ปีการศึกษา 2563 นวัตกรรม ณัทชวิทย์ Learning Setback ภายใต้สถานการณ์โควิด-19 ให้เด็กได้ทบทวนความรู้ รวมถึงส่งเสริมทักษะต่างๆ ที่เกี่ยวกับการพัฒนาตนเอง ปีการศึกษา 2564 นวัตกรรมกระบวนการ กอด เล่า เล่น อยู่เย็นเป็นสุข เสริมสร้างความสำคัญจากภายในจิตใจสู่ภายนอก ปีการศึกษา 2565 นวัตกรรม เรื่องเล่าแห่งความสุข ปลุกพลังคิดอ่านเขียน สื่อสารและสร้างแรงบันดาลใจ เน้นการพัฒนาตนเองตามหลัก S Self 4S ผ่านการออกแบบสร้างสรรค์ผลงานและการนำเสนอ ปีการศึกษา 2566 ต่อยอดองค์ความรู้ อาทิ เรื่องเล่าแห่งความสุข นักเล่าเรื่อง Well-being ภายในสู่ภายนอก พัฒนาครูสู่ความเชี่ยวชาญด้านการสอน สนุกคิด เด็กมีความสุขในการเรียนรู้ ส่งผลให้เด็กมีความสุข เบิกบาน ได้รับการส่งเสริมและพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีการประเมินพัฒนาการและปรับปรุงผลการทำงานเพื่อบรรลุเป้าหมายอย่างต่อเนื่อง ผู้ปกครองให้ความพึงพอใจต่อกิจกรรมการบริหารจัดการในระดับสูง และได้รับข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ในการจะนำมาพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนณัชวิทย์ให้ดียิ่งขึ้นต่อไป ผลการดำเนินงาน ได้รูปแบบการบริหารจัดการ รูปแบบ WISE สู่คุณภาพเด็กปฐมวัย โรงเรียนณัทชวิทย์ เพื่อใช้เป็นแนวทางในการนำไปใช้บริหารจัดการศึกษา ปรับปรุงพัฒนาโรงเรียน และเกิดการทำงานร่วมกันอย่างมีความสุข และมีประสิทธิภาพ ปัจจัยความสำเร็จ ผู้บริหารมีภาวะผู้นำทางวิชาการ ร่วมคิด ร่วมทำ ช่วยเหลือและกำกับติดตามงาน ครูและบุคลากรมีขวัญกำลังใจ และเข้าใจในแนวทางการปฏิบัติงาน ที่มีเป้าหมายร่วมกันรับผิดชอบงานตามแผนที่กำหนดไว้ มีสภาพแวดล้อมการทำงานที่มีความสุข เกิดสังคมแห่งการเรียนรู้ และผู้ปกครอง ชุมชน ให้ความร่วมมือในการดำเนินกิจกรรม เพื่อพัฒนาโรงเรียนอย่างเต็มที่ 6. บทเรียนที่ได้รับ ประเด็นที่ 1 ด้านการบริหารจัดการ ประสบความสำเร็จในระดับค่อนข้างสูง เกิดจากทุกฝ่ายร่วมแรงร่วมใจกันอย่างจริงจัง ประเด็นที่ 2 ด้านการพัฒนานวัตกรรมด้านการจัดการเรียนรู้ประถมวัย ส่งผลให้เด็กได้รับการส่งเสริมและพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ การเผยแพร่ นำเสนอผลงาน ประชาสัมพันธ์แก่ผู้มาศึกษาดูงาน เยี่ยมชมโรงเรียน และเผยแพร่ทางโซเชียลมีเดียของโรงเรียนทุกช่องทาง และงานวิชาการ การประชุมผู้ปกครอง ประชุมคณะกรรมการการบริหารโรงเรียน รายงาน SAR ของโรงเรียนในระบบ ESA การขยายผลต่อยอด หรือประยุกต์ใช้ผลงาน นวัตกรรม หรือวิธีปฏิบัติ ผู้อำนวยการจัดให้คณะกรรมการดำเนินงานถอดบทเรียน เพื่อหาแนวทางพัฒนางานให้มีคุณภาพยิ่งขึ้น และได้นำเสนองานให้กับบุคคล โรงเรียน ทั้งที่เป็นหน่วยงานของภาครัฐและเอกชนอย่างมากมาย ผลจากการจัดทำนวัตกรรม การพัฒนาการบริหารจัดการศึกษารูปแบบ WISE สู่คุณภาพเด็กปฐมวัยโรงเรียนณัทชวิทย์ จังหวัดเชียงใหม่ เด็กได้รับการส่งเสริมและพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ ครบทุกด้านอย่างเหมาะสมกับวัย และประสบผลสำเร็จอย่างต่อเนื่อง มีความสุขเบิกบานในการเรียนรู้
นวัตกรรมการพัฒนาการบริหารจัดการศึกษารูปแบบไว้ สู่คุณภาพเด็กปฐมวัย โรงเรียนณัทชวิทย์ จังหวัดเชียงใหม่ เป็นนวัตกรรมที่ยึดหลักการมีส่วนร่วม มุ่งเน้นการพัฒนาการศึกษาปฐมวัยของโรงเรียนให้มีความเข้มแข็งทางด้านวิชาการ การบริหารจัดการหลักสูตร ระบบประกันคุณภาพภายใน เด็กได้รับการดูแลส่งเสริมพัฒนาการอย่างเต็มศักยภาพ รอบด้าน และมีคุณภาพที่ยั่งยืน นวัตกรรมนี้เป็นหนึ่งในความสำเร็จและความภาคภูมิใจของดิฉัน และโรงเรียนณัทชวิทย์ของเรา ขอบคุณค่ะ